ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่ผมตอนนี้ผมก็มาอยู่กับ เจ้านนท์ครับอาจารย์ฉาย PK แสนชัยครับผม ที่จะป้องกันแชมป์โลกวันนะครับผม ใช่ไหมนนท์ครั้งนี้พรุ่งนี้วันนี้ทุกอย่างก็โอ้ขอบคุณครับคนดู14คนขอบคุณคนดู23คนโอ้ขึ้นเรื่อยๆเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับเรามาดูครับนี่อาจารย์ฉายครับตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากไหนนนท์
ใช่ ไป น่าจะเป็นการโชว์ตัวมั้งครับพี่
ใช่ใช่เป็นการซ้อมเนาะเป็นการซ้อมเปิดตัวครับเป็นการซ้อมเปิดตัว
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับผม
เปลี่ยนเกมนะครับ
ครับผมครับ นี่เดี๋ยวนี่ก็เพิ่งมาถึงห้องเลยนะครับก็ที่นี่ ก็ประมาณ สองทุ่ม 25 นาที 26 นาทีครับที่กรุงเทพประเทศไทยก็ประมาณทุ่ม 25 26 นาทีครับก็มาคุยกันครับผมคุยก่อนนอนมาขอกำลังใจทุกคนนะครับผม มาขอกำลังใจทุกคนเพื่อจะแบบ ให้กำลังใจพระจันทร์ฉายในการป้องกันแชมป์แชมป์นี้ต้องอยู่คู่คนไทยเท่านั้นครับผมแชมป์นี้ต้องอยู่คู่คนไทยเท่านั้นครับพรุ่งนี้ก็ชกกับโจเซฟก็ตอนนี้ผมกับเจ้านนท์ไปเจอโจเซฟมาแล้ว ซึ่งถามว่ารูปร่างเป็นไงนนท์สูงกว่าเรานิดหน่อยเนาะ
สูง
สูงแต่บางกว่าเราครับผมตอนนี้ก็ทุกอย่างผ่านไปหมดแล้วครับ ก็รอพรุ่งนี้อย่างเดียว
เหลืออย่างเดียวเลย
รออย่างเดียวพรุ่งนี้ว่าได้แชมป์กลับมาไหมแต่ผมมั่นใจครับ ว่าพระจันทร์ฉายอ่ะเดี๋ยวรอพี่นนท์เสร็จเรียบร้อยมาคุยกัน
ทำหนักได้ก็
ทั้ง พระจันทร์ฉายชกพรุ่งนี้ เดี๋ยวเอานนท์จะได้รู้ว่าใครคอมเมนต์นนท์เปิดที่นี่พี่หน่อยเลย
อะไรนี้
เพจ PK พี่หน่อย เปิดในเพจ PK พี่หน่อยแล้วพี่ได้รู้ว่าใครคอมเมนต์บ้าง เราคุยครับตอนนี้อยู่สิงคโปร์อากาศที่นี่ก็เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเนอะแต่ส่วนใหญ่2
ร้อน
วันนี้ฝนจะตกนะนนท์นะใช่ไหม
ร้อนกว่าไทยอีก
แต่ร้อนอากาศร้อนเพราะว่าประเทศเขามีแต่ตึกครับไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ นนท์ดูร้านดูเพจ PK แต่มีเสียงหน่อยมีเสียงหน่อยมาแล้ว มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับบอก PK สู้ๆครับ นี่มีแล้วมาแล้วฝากนี่คนบาดเจ็บคน
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับแฟนมวยทุกท่านนะครับผม
ทั้ง132คน
ครับ
มีคำถามอะไรก็บอกเลยครับแต่เรามาให้กำลังใจคือวันนี้ที่เพจมาคือพรุ่งนี้เราจะเริ่มการชกแล้ว ชกนะครับผมพรุ่งนี้จะถ่ายทอดสด ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งในเพจใน YouTube One Championship นะครับผมและแอป One Championship นะครับผมส่วนไทยรัฐทีวีจะนำ เทปย้อนหลังมาถ่ายทอดสดถ่ายทอดอีกทีหนึ่งวันเสาร์ที่ 21 เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับผมแต่พรุ่งนี้ถ้าใครอยากดูสดนะครับผม ติดตามหน้าเพจ PK หรือเพจผมไม่ได้เลยนะครับผม จะได้ดูเจ้าตัวไลฟ์สดผมจะแชร์นะครับผมหรือถ้าเกิดใครมี YouTube เข้าไปติดตามได้ในวันแชมเปี้ยนชิพนะครับผมพรุ่งนี้จะถ่ายทอดสดประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะนนท์นะ
ใช่ครับ
จะเริ่มถ่ายทอดสดรอบ2 1 ทุ่มครึ่งก็วันนี้เป็นไงนนท์ได้เจอโจเซฟแล้วเป็นไง
ก็เหมือนเดิมครับ
ก็รู้สึกรูปร่างเขาเป็นไงตอนนี้รูปร่าง
เขาก็เลยลอยเลยครับ
ดูสูงกว่าเราเนาะแต่ความบางก็กว้างกว่าเรานะ
ก็บางครับบางก็เมื่อกี้ได้ไปชั้นหน้าอีกทีหนึ่งครับ
ได้ประจันหน้าแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ เราก็ พร้อมอยู่แล้วครับพร้อมที่จะสู้เขาแล้ว
ครับผมฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนี่เขาบอกคุณธนวัฒน์สวัสดีครับคุณเอิญสวัสดีครับ FC จันฉายคุณบอยช่างกลอะไรครับผมขอบคุณครับวันที่ผมอ่านข้อมูลไม่ได้นะครับเพราะผมใช้โทรศัพท์ไลฟ์ ในการไลฟ์สดนะครับผม
ดูเลย
ในการโทรศัพท์ในการไลฟ์สด
พี่โจดูเลย
สู้คุณวิศนุพงศ์บอกสู้ๆเอาแชมป์กลับบ้านให้ได้นะครับปัจจัย ก็มาเชียร์นะครับเทรนเนอร์ PK
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ของทุกคนครับก็อย่างที่บอก ครั้งนี้เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรก
ใช่ครับ
ของพระจันทร์ฉาย
ครับ
หลังจากได้แชมป์มาจากที่ 3A
ตอนนี้ใช่ครับ
ไก่ย่าง5ดาวใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็ไฟนี้เป็นไฟแรกที่เราต้องขึ้นป้องกันแชมป์ในรายการ ONE Championship นะครับผมก็ เต็มที่แน่นอนแล้วผมสำหรับวันพรุ่งนี้ชนะแพ้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าเต็มที่แน่นอนครับผม
แต่ผมอยากให้คนไทยเชียร์ด้วยกันนะครับผมอยากไม่ว่าคุณจะ
คุณจะอยู่ที่ไหน
FC ที่ไหนอะไรที่ไหน FC ค่ายไหนแต่พรุ่งนี้เข็มขัดเส้นนี้ชิงแชมป์ระหว่างคนไทยและ
ใช่ครับ ครับ
ชาวต่างชาตินะครับผมอยากผมอ่ะทีมงาน PK และน้องพระจันทร์ฉายนะครับและเด็กแขกนะครับอยากเข็มขัดเส้นเนี้ยอยู่ที่ไทยนะครับผมเพราะครั้งแรกเลยก็อยู่ที่ประเทศไทยหรืออยู่ที่คนไทยคือ 3A แล้วมาชิงแชมป์ได้ก็ยังอยู่ที่คนไทยและประเทศไทยคือพระจันทร์ฉาย
ใช่ครับ
PK แสนชัยนะครับผม ก็พรุ่งนี้ไม่ประมาทเขาบอกอย่าประมาทนะครับ
ครับไม่ประมาทแน่นอนครับ
คุณพงษ์นันท์บอกจัดไปประมาณนะครับรายการนี้เงินเยอะสุดครับรักษาใจนะให้ได้นะครับนวมเล็ก อะไรเกิดขึ้นได้ก็
ใช่ครับนวมเล็กมันก็อะไรเกิดได้แต่ว่าพรุ่งนี้ก็รัดกุมหน่อยครับผม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้ละ
ตอนนี้ไม่ครับไม่ตอนนี้คือมาอยู่ที่นี่คือเราไม่ได้มีการตื่นเต้นแล้วเพราะว่า เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ใช่ครับตอนนี้มัน
เจอกับใครครับเขาถามเจอใครครับ
เจอกับโจเซฟลาซิลีครับผม
เจอเซฟบาซิลีครับ
ใช่ครับ
เขาบอกเชียร์ทุกคนค่าย PK ครับคุณปีชาบอกเตะก้านคอน้องเลยครับขอบคุณครับ
ถ้าผมเตะถึงนะพี่ก็ไม่แน่นะครับ
สูงกันไม่แน่เขาสูงนะแต่ว่าเขาอาจจะมีจังหวะที่เราเตะได้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับสนุกแน่นอนนะพรุ่งนี้เพราะว่าเขาสัมภาษณ์มาเขาบอกว่าเขาจะเล่นงานผมผมก็เลยบอกผมเลยตอบโต้ไปว่า
ครับผม
คุณได้เจอผมแน่แหละผมบอกเขาอย่างเงี้ย
เขาบอกพรุ่งนี้เขาจะไม่ถอยเขาจะประจันหน้าคุณเลยกลางกงเลยกลางเวทีกงเลย
ผมเลยบอก ใช่ผมเลยบอกกับเขาไปว่าคุณได้เจอผมแน่วันพรุ่งนี้คุณไม่ต้องห่วงหรอกคุณได้รับแน่อาวุธมวยไทยอ่ะ
ครับ
มันอันตรายแค่ไหนเดี๋ยวคุณจะรู้ผมก็บอกเขาอย่างเงี้ย
คุณที่พงบอกมากี่คนครับทีมงาน PK ครับมาทีแรกก่อนนะครับ3คนนะครับนำโดยผมมานะครับแล้วก็จันฉายแล้วก็เทรนเนอร์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ในการกีฬามาด้วยนะครับผมครั้งนี้เราต้องใช้นักวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยน้องนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้น้องเกม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เทิดศักดิ์เทพรุ่งเรืองลูกชายเสี่ยแขกก็มาพร้อมกับซอแอน
ครับ ประเทศไทยก็น่าจะประมาณ2 ทุ่ม ทุ่ม2 ทุ่มนี้ต้องเปิดรอแล้วครับ
วันที่ไทยคือทุ่มครึ่งอ่ะมาถ่ายทอดสดแล้วคือดูไปเรื่อยของเราจะชกเป็นคู่รองคู่สุดท้าย
ใช่ครับ
ซึ่งคู่สุดท้ายจะเป็นเพชรมรกต
ใช่ครับ
ป้องกันแชมป์เหมือนกันนี่
ใช่ครับรู้
ครับผม ก็ดูไปเรื่อยๆครับช่วยเชียร์คนไทยชกรายการนี้หลายคนครับ
5 คนทั้งหมด 4 คน 5คน
ก็มาเจอทั้งพันพยัคฆ์ด้วยนะ
มีพันพยัคฆ์มีรถถังมีซุปเปอร์เล็กมีพระจันทร์ฉายแล้วก็มีเพชรมรกตครับ
ครับผมวันนี้เจอกันหมด
5 คนครับ
คุณชลวัฒน์บอกอ่ะผมย้ำให้ทีนะครับพรุ่งนี้นะครับผมถ้าใครสะดวกนะครับ ติดตามใน YouTube One Championship นะครับผมจะถ่ายทอดสดเวลา 19:30 น.หรือทุ่มครึ่งนะครับผมหรือถ้าใครมีโทรศัพท์นะครับโหลดแอป One Championship มานะครับผมโทรศัพท์ในแอป One Championship แล้วเปิดเข้าไปดูนะครับไลฟ์สดตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับเวลาบ้านเรา 1 ทุ่มครึ่งนะครับผม และถ้าเกิดใครไม่มีสะดวกหรือดูไม่ทันนะครับ
จริงๆที่
ไปดูย้อนหลังได้ไทยรัฐทีวี
จริงๆแล้วมันน่าจะไลฟ์สดตั้งแต่คู่นั้นหรือเปล่า
ใช่
รอบแรกอ่ะ
รอบแรก2:30 น.เขาไลฟ์สดแต่ 2:30 น.แล้วแต่เราอยู่รอบ2ไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งคือทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ ใช่
แล้วถ้าใครดูไม่ทันพระจันทร์ฉายจะถ่าย replay ย้อนหลังในช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 4 ทุ่มครึ่งคือวันเสาร์คือถัดอีกหนึ่งวันครับใครที่ดูไม่ทันนะครับ
ไทยรัฐ วันเสาร์ครับ ใช่ครับ
คุณทองบอก FC จากสปป.ลาวขอบคุณครับสบายดีครับอยากเห็นพระจันทร์ฉายก้ม
อยาก หลบเหมือน 3A
หลบแข้งแบบ 3A เลยครับ <laughs> ครับผม
ต้องรอดูว่าถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ
มาดูครับ คุณนี้บอกว่าเชียร์มาตั้งแต่22 โลสมัยต่อย8 ริ้ว
ใช่ครับ
โอ้นี่แฟนคลับตอนนี้ก็ที่นี่เวลากี่โมง
ที่ 20:30
สองทุ่มครึ่ง ก็นี่เพิ่งกลับมาหลังจาก
ไป
ไป โชว์ไปเรียก
เขาเรียกว่าไปโชว์ตัวแต่ไป
โชว์ตัวแล้วก็ไป
เดินชั่งน้ำหนักประชันหน้า
เดิน standby พรุ่งนี้มากกว่าไป
ใช่ครับก็เดินมา
standby คือพรุ่งนี้ต้องเดินออกมาทางไหนพรุ่งนี้ต้องเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยครับผม
ใช่ครับ
ก็คือไป standby เวทีครับไป คือได้ไปเจอเวทีจริงๆมาละพรุ่งนี้ครับวันนี้แต่พรุ่งนี้ก็จะไปละ
โชว์ม้าดิกระโหลกให้ดูหน่อยนะครับ ม้าดิกระโหลกทำไม่เป็นครับพี่
<laughs> ทำไม่เป็น นั่นแสนชัยนี่แสนชัย
พ่อบอกได้ต่อยไม่ได้ต่อยพ่อได้ต่อยเดี๋ยวทักไป พ่อเข้ามาดู
พ่อมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพ่อเข้ามาดู
พ่อมาแล้วเอาแชมป์กลับบ้านเรานะเว้ยเฮ้ยนนท์ คุณมุมหมดครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพระจันทร์ฉายเดี๋ยวแค่5
เด็ก นี่เด็ก
นาทีเนาะเพราะเข็นกลับมาเพียเดี๋ยวขอนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีภารกิจใหญ่
ใช่ครับ
ที่จะ
ตอนเช้าเลย
ต้องนั่นเลยเดี๋ยวเย็นเราก็ออกไป
มาลุ้นกันเลย
ชกแน่นอนฝากเป็นกำลังใจใหญ่ทุกคนช่วยเชียร์นะครับผมครั้งนี้เราตั้งใจมากพระจันทร์ฉายตั้งใจมากชุดนนท์จากครั้งที่แล้วแต่ครั้งนี้ไม่ได้ชกกันมากี่เดือนละ
ก็7 เดือนได้ 7-8 เดือนครับก็ตั้งแต่ใช่ครับตั้งแต่ต่อยกับพี่ต่างเอครับ
7 เดือนได้เนาะ ครับผม พี่ 3A แล้วก็ไม่เคยได้ต่อยที่ไทยด้วยเพราะเราเป็นแชมป์ก็ต่อยไม่ได้ด้วย
ที่ไทยก็ไม่เคยได้ต่อยครับ
เพราะว่าเราเป็นแชมป์วันแล้วมันเหมือนกับต่อยไม่ได้ด้วยใช่ไหม
เป็นแชมป์ด้วยแล้วก็น้ำหนักมันก็ไม่มีด้วย
น้ำหนักไม่มีด้วยแล้วไม่มีตัวต่อยไม่ได้ด้วย แล้วก็ความมั่นใจถามเลยดีกว่าความมั่นใจครั้งนี้ มั่นใจแค่ไหนครับ
จริงๆแล้วความมั่นใจผมมันเกินร้อยอยู่แล้วครับพี่แต่คือเราจะไม่ประมาทคู่ต่อสู้ครับ เพราะว่ามันอย่างที่ผมเคยบอกว่านวมมันเล็กด้วยแล้วก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับถ้าใครพลาดนิดเดียวมันก็มีโอกาสที่จะ แพ้ได้เลยแพ้น็อกได้เลยอะไรเพราะว่ามันเล็กมากครับนวมนะ ผมเลือกไซส์ S อ่ะก็คิดดูว่าไซส์ S มันเล็กแค่ไหนอ่ะ
ใช่มันเพราะมันน่ามากกว่าต่ำกว่า4 ออนอยู่แล้วเนาะ
มัน
คุณซันนี่หงบอกว่าสู้ๆ tomorrow
นวมนี่มันคล้ายๆถุงมือของคนขับรถอะพี่
ใช่ใช่ใช่ถ้าใครเห็นนะที่มันนิ้วโผล่นะ
ใช่ครับ
คล้ายๆคนขับรถมอเตอร์ไซค์นะ ใช่เขาบอกว่าเจอรถถังไหมเจอหมดครับก็รายการนี้มีชกกันหมดอย่างที่นนท์พูดคือ5คนคนไทย5คน
ใช่ครับ
มีพระจันทร์ฉายป้องกันแชมป์เพชรมรกต
บอลแชมป์
ป้องกันแชมป์
แล้วก็มีมวยรอบ
ซุปเปอร์เล็กกับ รถถังมวยรอบ
แล้วก็ไอ้พำยักษ์ครับ3คนมวยรอบ